อ่ะก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ไม่รู้อะไรดลใจนะครับผมให้เราทั้งสามคนเนี่ย อยู่ๆก็กลับมาเล่นเกมนี้นะครับผม อ่านั่นคือเกมอะไรครับนั่นคือเกม PUBG ยังไงนะครับผม โอ้โห วันนี้ก็มีคุณบิวนะครับผมแล้วก็พี่มิ้นนะฮะ ไม่ได้เล่นกันนานแล้วนะครับสามคนนะไปมันจะสนุกมันจะฮาขนาดไหนนั้นไปรับชมกันเลยอย่างรวดเร็วครับผมไป
เหมือนจะไม่เยอะนะเนี่ย
เฮียเก็บปืนดิ ช้าชิบหาย
ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยฟรีฟรีฟรียิงฟรีตรง mark เลย
แค่ดัง
สวย
ลากน็อก พี่มินช้ำข้างล่างหน่อยอยู่ตรงนี้
บังมา
ซ้ำได้ปะ
มุมบัง
อย่าไปลึกนะ รอหน่อย
เพื่อนกำลังมา มาร์คสอง
เห็นละ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย เรียบร้อยตายหมด
ตายหมด
วู้
ตุนหมดพอดีอะ
ถอย
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนอะอยู่ไหน
กูพลาดเยอะมากอ่ะ ไม่สมกับเป็นกูเลย
เนี่ย
ใน mark เหรอ
ต้องมาร์กตายหมดแล้ว
โอเค mark ฟ้าใช่ไหมพี่ ไม่ใช่เลยผมจะเข้าไปฟาร์ม <laughs>
กระสุนไกลหมด
มีสโคปไกลอะไรไหม
มีแต่สี่ใช่ไหม
แม็กดำอะไรเงี้ย
แต่ว่า อ่า
โอ้ยโง่เอ้ย
โง่อยู่
ออกออกจากออกจากตรงนี้ตรงนี้เป็นเป้าเว้ย
ไปมันโคเบอร์แล้วนะเมื่อกี้
ต้องอ้อมกลับไป
ไอ้เกินวะ
ผมจะอ้อมกลับไปขึ้นที่เดิมนะพี่มิ้นระวังด้วย เฮ้ยเห็นแล้วละ หน้าพี่มิ้นตรงนี้
เอาพี่มิ้นไปยังไง
โอ้โห
ถอยพี่ถอยถอย
จุดได้ปะกูจะขึ้นข้างบนนะกูอ้อมมาละ
อย่าพึ่งดิพี่ช่วยพี่มิ้นก่อน
กูต้องขอไป เพราะงั้นกูจะขึ้นปะ
ไม่ได้แล้วเพื่อนลงมาแล้ว เข้าบ้านกันละ
โอ้ยเยอะ
โอ้โหนิดเดียว
ชิบหายกูไม่น่ามาเลย
รอเราไว้ก่อน
มิวยา ชิบหายละ
อ้อมลงมาเพื่อนมึงต้องอ้อมแบบ อ้อมลงมา
รอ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  บนหัวเลย บนหัวรอบนหัวก่อน หัว ลูกซองหัว
ขอวัดสุด
มับเข้าให้
ขอตัวหนึ่ง
เราไปเสียแบบ
เฮ้ย
กูก็ยิงโง่เลยแหละ
มันไม่ทันว่ะไม่ทัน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 ได้วู้
มันหลายนอกเหรอ
ใช่เรียบร้อยมันฆ่าตัวตายเย้ถือว่าเราชนะ
อ่านออก
<laughs>
เย้มันฆ่าตัวตายเอาดิ กูดูมึงตายด้วย เย้ คุณนำให้ว่ามึงไปรับสิทธิ์ก่อนก็ได้ ส่วนมึงจะลองเล่นไหมก็แล้วแต่ มึงจะได้ลุ้นว่ามึงจะหนึ่งมึงจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่รับมาแล้วเล่นได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ทำไม
<laughs> วันนี้กูกับพี่น้อยว่าจะอัดคลิปเดลฟอร์สนั่นแหละ แต่พี่น้อยแม่งเป็นหนึ่งในผู้โชคดี <laughs> ขี่ไม่ครบ เล่นไม่ได้ เรียบร้อยเลยครับเศร้าไปไปนอนแล้วไอ้เหี้ยหนีไปนอน ไม่งั้นได้มาเล่น PUBG กับเราครบสี่แล้วเนี่ย
จะโหดปะ
ก็ได้อยู่นะ นิดนึง นิดนึง ก็ ตั้งแต่ที่เราเล่นตี PUBG ไลท์อะ นานอยู่ มันก็ไม่ได้เล่นแล้วมันย้ายมันไปเล่น Battlefield แล้ว เหี้ยงอนนี่เล่นเล่น Delta Force ไม่ได้งอน หนีไปเล่น Battlefield เหี้ยแล้วก็นอน เหี้ยต้องโชคร้ายจะจัดเลยนะเหี้ยเล่นไม่ได้เนี่ย
ไม่มันจะมีคีย์ตรงไหนตอนมีปัญหาตอนไหน
มันเป็น key code ที่โค้ด key code ที่เขาส่งเกมมาให้ มันเป็น
ไปด้วยไหม
มันคือไฟล์มันอะมาไม่ครบเว้ย มันติดปัญหาตรงนี้ ติดปัญหาหลายคนเลยบางคนก็ ไฟล์เขาส่งมาไม่ครบ เลยไม่สามารถเข้าเกมได้
มันมีมันมีตัวเข้าด้านนอกด้วยเนาะ
ใช่มีตัวเข้าด้านนอกด้วยเข้าในเว็บ
อ๋อ
มีสมัคร key code ในเว็บกับ key code ใน Steam แล้วก็ key code ใน Epic Game
แบ็คอย่าไปอยู่ในจุดที่โดนยิงนะเว้ยเพื่อน โคกโคกก็พอไหม สวย แบ็คตรงไหนวะ
ช่วยไม่ได้ก็ปล่อยนะ
เออช่วยไม่ได้ก็ปล่อย
มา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 ยังเนี่ยพวกมึงเนี่ย
มาแล้ว เล่นไปพี่เดี๋ยวผมค้น ในสโมกกับแบ็ค
อือหือ ตรงนี้
มีตัวอื่นอีกไหม
มีสอง
ในสโมกเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าลงไปมีใครยิงกูปะ
มี
ไหนวะ
สโมก กูยิงรถไปแล้วด้วย
โอเค
มีเหรอมาส้มอ่ะ
ไม่ไม่ผมผมจะไป เฮ้ยมันเจ็บปะ
ยิงรถโอ้น็อกว่ะ
หลังฮีหลังฮี
เจ็บมาก ตัวเดียว ได้ไหม สวย ตายหมดใช่ปะ
ไม่รู้อะแต่ตรง อ๋อมัน เรา airdrop บอก
เฮ้ยเพื่อนสายหิวไหนกูขอดูศพมึงหน่อยดิ
ว้าว
อุ้ยคูณแปด ว้าวขอบคุณครับ อืม อิ่มอร่อย อีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย มีกระสุนเจ็ดเอ้ยมีกระสุนเขียวเปล่า
โอ้กูกระสุนเก่าโคตรเยอะอืม
เฮ้ยเอ็ม เค ว่ะ บิว เอ็ม เค
นะ
ใคร อยู่ตรงกล่อง ไหนวะ
มีกระสุนปะ
โอ้โห หมดตี
กระสุนอยู่กับเพื่อนมั้ง
มีกระสุนไหม เอ็ม เค
นี่นี่กระสุนอยู่นี่
หกสิบนะ
อืมเอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวเข้าไปเอาที่เมืองกันแล้ว
อยู่นี่มีนิดหน่อยสามสิบ
แบ็คพากูไปเอาลัมโบเลยตรงนั้น
พี่น้ำมันจะหมดแล้วด้วยเปลี่ยนรถพอดี ไม่ใช่น้ำมันดิพลังงานไฟฟ้าจะหมดแล้ว
เออ ต่อไป
เหี้ยเหลือ
เราอยู่กลางวงเลยนะเราต้องไปหาที่ที่สวยๆแล้ว
ยี่เหลือยี่สิบเอ็ดคนเลยเหรอ เราไปเสียงที่เมาะเมาะกันไหม
หึ
เสียงที่มันเมาะเมาะกันเนี่ยขึ้นเขาไปดูกันนะนี่นี่
เออ
อ้าวหมดแล้วเนี่ย
เขานี่ไหม
เชี่ยไม่มีรถนะเนี่ยมันมีคันเดียว
มีคันเดียวพี่
ในยางแตกอ่ะ
ใช้ไปก่อนรถผมเองอะ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ยิงได้ปะพร้อมไหมพร้อมไหม เอาไหม นับนับเห็นเห็น mark ไหม mark ฟ้า mark ฟ้าพร้อมไหม นิ่งๆเลยเนี่ยนิ่งๆเลยเนี่ย
ปังวะ
โอ้โหเย้ย โอ้โหเหี้ย เสียดายมากเลยมันอยู่นิ่งๆเลยอะ
บนหัวบนหัว สองเก้าห้า ระวังระวังยอดเขาด้วยนะ
เจอแล้วพี่ ยอดเขายอดเขา ตรง mark
เห็นละ
น็อก
เฮ้ย
ไหนวะ สวย
อ้าวตกตายแล้ว
มันไปชุบแล้วพี่ตรงนั้นตรงนั้น แบ็คระวัง มีมีมีหน้าเนินเรามี
ไหน
หน้าเนินเลย หน้าบึงอะตรงบึงนั่นแหละหน้ามึงอะ สวย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอาแม่งเลยตรงนั้นอะข้างบนอะ
กูปั๊มก่อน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 อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ข้างบนข้างบน mark กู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  ค้ำหน่อยค้ำหน่อยค้ำหน่อย
ครับอยู่ smoke มัน smoke มัน smoke
ระเบิดเลยพี่
เดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
นี่แต่แฟลต
เข้าพร้อมกันเข้าสามทิศเลยเข้าสามทิศ
แฟดกับ
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
ใน smoke ใน smoke
ออกมาออกมา ระเบิดวงระเบิดวง
นี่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 
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้เบล แม่นมากมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
สองตัวนะ เอามันเอามันเอามัน
โอ้ไม่ทัน
สองตัวบนกองหิน
โอ้ตาย
ไปอยู่ ไปขึ้นบนหินแล้วบนหินบนหิน
อืม
ไอ้บิวไม่ได้ใส่หูฟังแน่เลย
ตาย กูวิ่งอยู่ พี่วิ่งผมขอโทษ
เน้นเน้น
โอ้ตีบ้านได้ยังไงเนี่ยตีบ้านอย่างซุนเลยนะ
เน้นๆเลยพี่ ไอ้นี่ตีบ้านมันขึ้นมาปิดเรา
เออ
ใช่ใช่มันขึ้นมา
ตีบ้านที่กู mark ตอนแรกอะ เฮียโคตรเจ็บเลยนะเว้ยตีบ้าน อ่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไปครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ